เวลามีเหลืออยู่นิดหนึ่งถ้าเราจะถามปัญหา
กับผมขอถามคำถามครับ การเปลี่ยนกระแสของการยกหูชูหาง มาเป็นการประกาศความดี การประกาศความดีที่อาจารย์บอกว่ามีสองอย่าง คือประกาศความดี การอวดดีที่ประกาศความดีประการหนึ่ง กับอีกประการหนึ่งคือการประกาศความดีโดยการโม้ อยากจะทราบว่าเรามีมาตรการอันใดที่จะรู้ว่า อันไหนเป็นการประกาศความดี และอันไหนเป็นการโม้ครับ
นี่เอาตามสามัญสำนึกที่รู้อยู่แก่ตัวแล้ว โม่ก็คือว่ามันไม่ได้มีอะไรดี แล้วมันก็โม้ คุยอวดอย่างนั้นอย่างนี้ราวกับว่ามันมีความดี อย่างนี้เป็น อวดดีหรือโม้ ใช้ไม่ได้ ที่ ประกาศความดีนั่นคือต้องไปทำจนมันมี ความดีอย่างนั้นจริงๆแล้วมาบอกให้ผู้อื่นทำบ้างนี่ อย่างนี้จึงจะเป็นการประกาศความดี ดังนั้นคนที่เคยโม้ลดเสีย หันมาศึกษามาทำให้มันมีความดี ให้มันเป็นการประกาศความดี แทนที่จะเป็นการโม้หรืออวดดี เพราะว่าเรามันยังสงวนกำลังแรงนี้เอาไว้ ใช่ กำลังแห่งตัวตนมันยังมีอยู่ ยังสลัดไปไม่ได้แล้วก็มาใช้เป็นประโยชน์ ให้มันมาเห็นแก่ตนในทางที่ดีอย่าเห็นแก่ตนในทางที่เป็นพาล จึงใช้คำใหม่ว่า สงวนตนหรือว่ารักตนสงวนตน เป็นแทนที่จะพูดว่าเห็นแก่ตน อย่างอันธพาล ไอ้รักตนสงวนตนอยากให้ตนดีนี่ก็เป็นการเห็นแก่ตน แต่มันอย่างดีนั่นเอง เห็นแก่ตนอย่างเลวมันก็คือ ทำผิด ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น อย่างที่เห็นกันอยู่ก็คือเอาเปรียบ เห็นแก่ตนอย่างฝ่ายข้างดีตามวิธีที่ดีที่ถูกต้อง ก็ได้ตนดีขึ้นมาหรือมีประโยชน์ขึ้นมา เห็นแก่ตนอย่างเลวก็คือเห็นด้วยกิเลสมันเกิดเรื่อง วุ่นวายทุกข์ยากลำบากกันไปหมด เพราะสิ่งที่เรียกว่าตนนี่ยังต้องเอาไว้ยังละไม่ได้ เมื่อยังเป็นอย่างธรรมดาอย่างนี้อยู่ มีความรู้สึกว่าตนที่ยังละไม่ได้ ก็ต้องจัดการให้มันดีๆให้มันเป็นตนที่ดี จนกว่ามันจะละได้หมดจึงจะว่าง ถึงระดับสูงสุดมันก็ว่างจากตัวตน พ้นดีพ้นชั่ว ไม่มีปัญหาที่จะพูดถึงยกหูชูหางมันไม่มีตนแล้วมันยกไม่ได้ ที่จะพูดอย่างภาพพจน์ ติดตา ก่อนนี้มันยกตนเร็วๆเดี๋ยวนี้มันยกตนดีๆ ที่น่ารักนะ เช่นว่ายกตนเนี่ยใช้คำคำนี้แต่มันจะยกหูชูหางให้คนมันเกลียดชัง ทำความดีที่น่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสารเรื่อยไปอย่างนี้ก็เรียกว่า อวดตนเหมือนกันนะแต่มันอวดอย่างถูกต้องอย่างสุภาพอย่างมีประโยชน์ การที่ทำให้เขารักมันก็ต้องเรียกว่ามันเห็นแก่ตนกัน จะไม่เรียกว่ายกหูชูหาง ยกหูชูหางนี่เป็นเรื่องของคนพาล แต่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปละได้ยาก ทำให้โลกนี้มันแคบไม่น่าอยู่ เพราะมันมีแต่การยกหูชูหาง มีอะไร จะถามอีกก็ได้ ถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนถามอีกได้
อาจารย์ครับผมมีปัญหาบางอย่างอยากจะกราบเรียนถามอาจารย์คือว่า ในความรู้สึกมีตัวตนเนี่ยมันก็มีหลายระดับ อย่างระดับต้นๆนี่ คนที่รู้ตัวก็พอจะ แก้ไขหรืออะไรได้แต่บางที อย่างผมอยากจะเรียนกลับ อย่างการทำงานของเราเนี่ยบางที เราอาจจะเจอกับบุคคลซึ่ง มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนี่อย่างลึกซึ้ง จนกระทั่งว่า เรื่องบางเรื่องซึ่งโดยมาตรการบางอย่างแล้วเราเห็นว่าถูกต้องเราพยายามจะชี้แจง ในสิ่งที่เห็นว่าถูกต้อง แต่ว่าผู้ที่มีความ จะโดยความยึดมั่นถือมั่นตัวเองอย่างลึกซึ้งก็ตามหรือว่าจะโดย มีเหตุผลเป็นส่วนตัวว่าถ้าทำลงไปเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม ไม่เห็นด้วยคือไม่ยอมฟังผมอยากจะเรียนแนวทางปฏิบัติจากท่านอาจารย์
มันก็ต้องแยกออกไปดูมันปัญหาของเราหรือปัญหาของเขา ถ้าเป็นปัญหาของเขา มันก็ยากที่ไปแก้เขาปัญหาของเรามันก็ง่ายหน่อย อยู่ในวิสัยที่มันจะแก้ได้ ตามข้อเท็จจริง ในโลกนี้ที่มันมีอยู่จริงเป็นประจำวันนี้มันก็คือการกระทบกระทั่งกัน ของบุคคล ที่ต่างฝ่ายต่างมีตัวตน ถ้ามันไม่มีตัวตนสักฝ่ายหนึ่งแล้วมันกระทบกันไม่ได้ ทีนี้ที่เราออกไป รับเอาว่าเขา กระทำแก่เราเนี่ยมันทำให้เกิดขึ้นเกิดปัญหาขึ้น ถ้าเราหัวเราะเสียก็คงจะไม่เป็นไร มันจะยกมันยกมันเลยสิ แล้วเราก็เฉยเสียหรือหัวเราะอยู่ข้างใน อย่าไปหัวเราะใส่หน้ามันจะชกเอา เลยหัวเราะอยู่ข้างใน ก็คงจะหมดปัญหาไปได้ส่วนหนึ่งนะ ที่จะมีปัญหาเราจะแก้ไขตัวเราอย่างไรให้หัวเราะได้ไปศึกษาธรรมะในส่วน หลักของการปฏิบัติ ที่มีอยู่อย่าง เป็นรูปแบบที่ดีอยู่แล้วตามมีรูปโครงที่ดีอยู่แล้วปฏิบัติธรรมนั้น ให้เห็นโทษ ของความยึดมั่นถือมั่น ให้มีสติสำหรับจะไม่ยึดมั่นถือมั่น ทีนี้การที่จะไปแก้ไขฝ่ายนู้นมันต้องด้วยดี มันเป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควร จะมีช่องทางอย่างไรบ้าง ทั้งที่จะต้องเสียเวลามาก มันเป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่ามันเป็นการสมควรแล้วหรือยังที่เราจะไปแก้ไขเขา ก็ต้องทำให้ถูกโอกาสถูกอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่ว่านิ่ง อยู่เฉยๆก็จะตรงก็ไป แก้ไขเขาอย่างนั้นไม่เคยสำเร็จนะ ถึงแม้วิธีการของพระพุทธเจ้าที่จะโปรดสัตว์ก็ ไม่ได้ตรงไปทำทันที ถ้าดูตามพระบาลีนะ ท่านจะ ทำสิ่งที่เรียกกันว่าเล็งญาณสองโลกนะ ดูอยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะ คนนั้นเป็นอย่างไรถึงเวลาที่จะโปรดได้หรือยัง ก็มีแผนการ คือมีแผนการ ดูอยู่ทุกวันมีแผนการ พอถึงเวลาที่เห็นว่าควรจะไปโปรดแล้วก็จะไปโปรด มันจึงสำเร็จได้ง่าย นี่ถ้าว่าเขาเป็นเพื่อนกับเรามันก็ มีความ ชอบธรรมหรือถูกต้องที่เราจะช่วยแก้ไขเขา ถ้าเขาเป็นศัตรูกับเราเฉยไว้ก่อนดีกว่าอย่าเข้าไปอย่าเพื่อไปหาเรื่อง ทำเป็นอันธพาลมากเกินไปเฉยไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าเขาเป็นเพื่อนของเราเป็นมิตรสหายอยู่ใน ความหมายนี้ก็คิดหาลู่ทางที่จะแก้ไขไปตามเรื่อง โดยที่ไม่สามารถจะแก้ไขกันเดี๋ยวนั้นเราก็ไม่สามารถอย่างนั้น แม้พระพุทธเจ้าท่านก็ยังมีหลักอย่างนี้ดูโอกาสที่มันจะพูด ควรจะพูดหรือยังควรจะแก้ไขหรือยัง ถ้าเรามันมีตัวกูของกูเสียเองไม่ยอมเราจะแก้ไขกันเดี๋ยวนั้น มันก็ต้องทะเลาะวิวาทนะแม้แต่ผัวกับเมีย มันก็หลีกไม่พ้นนะ จะไปแก้ไขกันเดี๋ยวนั้นมันก็ต้องเกิดเรื่อง นี่เป็นรายละเอียดที่จะต้องไปศึกษาหาเอา ในนี้มันมีหลักอยู่แต่เพียงว่า เราจะแก้ไขหรือไม่ จะแก้ไขก็ ทำมันถูก กาลเทศะถูกอะไรต่างๆ คนที่แก้ไขไม่ได้อย่าไปแก้ไขมัน แล้วก็แก้ไขตัวเองก่อนเสมอ เราไม่รับเอา อะไรของมันมา คือเราไม่ถือเราไม่ยอมรับเอานี่แก้ไขตัวเองให้ได้ซะก่อนอย่างนี้ ให้โอกาสเหมาะเมื่อไหร่ก็แก้ไขเขา นั่นเพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่ที่เรานี่ เราอย่ายกหูชูหางออกรับ แล้วก็เมื่อเขา ทำชนิดที่จะทำให้เราต้องยกหูชูหางออกรับ เราก็ ชนะตัวเองให้ได้ซะก่อน ที่พูดนี่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น แม้ระหว่างบิดามารดากับลูกกับหลานก็เหมือนกัน ต้องทำถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าจะบังคับกันได้ทันควันตามต้องการ ยิ่งใน สมัยประชาธิปไตยเลยยิ่งไม่ได้ใหญ่ เดี๋ยวนี้มันมึนเมาประชาธิปไตย แม้แต่ลูกหลานก็มันก็ไม่เชื่อฟังบิดามารดา คำว่ายกหูชูหางนี่มันเป็นคำด่า แต่คนก็ชอบ ยกหูชูหาง ประชาธิปไตยเปิดโอกาสให้ยกหูชูหาง เอาใครมีปัญหาอะไรอีก